ดีเจ้า nabnungreview ปังปังเจ้า วันนี้นับหนึ่งจะมาตำน้ำพริกหนุ่มนะเจ้า น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูแล้วก็มีผักลวกด้วยนะเจ้า ขั้นแรกก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะเจ้า ส่วนประกอบตึงหมดนี่นะเจ้า มีหอมแดงนะเจ้าเอาไปหมกมาแล้วเนาะแล้วก็มีหอมขาว แล้วก็อันนี้เป็นพริกหนุ่มนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาใส่หอมขาวกันก่อนนะเจ้า ใกล้จะได้ทีแล้วเจ้าทุกคน นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำพริกหนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นับหนึ่งได้เตรียมแคบหมูแล้วก็ผักกับไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่เจ้าทุกคน มีน้ำพริกหนุ่มนะเจ้า แล้วก็แคบหมูนะเจ้าแคบหมูผักก็จะมีนี่เจ้ามีเป็นผักสดแล้วก็มีเป็นผักลวกนะเจ้าน่ากินขนาดนะเจ้าแล้ววันนี้เราก็จะกินกับข้าวเหนียวนะเจ้า กินกับข้าวเหนียว มากินด้วยกันเจ้าเพื่อนๆ ตำเจ้าตำเองกินเองนักเลงพอนะเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้เราไปกันนะเจ้าบ๊ายบายเจ้า